มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด่นเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวเอามาฝากกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวงวดนี้ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลข2ตัวแรกนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ หวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกนะคะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวงวดนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ